ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ขายส้มโอทับทิมสยามนั้น สยามนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าชุมชนนะครับ ชื่อว่าร้านคุณจอย
ใช่
อ๋ออันนี้พี่คุณจอยใช่ไหม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงนี้ก็อยู่ที่ตำบลคลองน้อย
ใช่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
อ๋อครับ อันนี้เราปลูกเองหรือว่ารับมา
อันนี้คือช่วงนี้ที่ไม่มีก็เหมาสวนนะคะ
อ๋อเราทำสวนอยู่เองด้วย
ใช่
อ๋อแล้วก็ใช้คำว่าช่วยๆกันนำมาขายเป็นชุมชนเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่พี่จอยพาดูหน่อย
ค่ะที่ที่ร้านตอนนี้ก็มีเฉพาะไซส์นี้นะคะคือ
อ่า อ๋อเราเราจะขายเป็นไซส์
ใช่ อันนี้คือไซส์หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ที่ร้านก็ส้มมันก็ขายลูกละร้อยนะจ๊ะ
อ๋อ ประมาณลูกละร้อย
จ้ะถ้าสมมุติเอาหลายลูกก็ลดได้นะคะ
อ๋อครับปกปกติเราจะขายประมาณกี่ไซส์ครับ
ค่ะ มีตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด
อ๋อ
ถึง หนึ่งกิโล แล้วก็ หนึ่งกิโลถึงสอง แล้วก็ สอง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะคะ
อ๋อเคยเห็นที่เขาขายลูกละห้าสิบบาทนี่ประมาณไซส์เล็กสุดนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
อ๋อ
หนึ่งจุดห้า บวกบวกบวกขึ้นไปนะคะสีแดงแบบนี้เลยค่ะ
อืม อ๋อ
หวานฉ่ำเลยค่ะ
อ๋อส้มโอทับทิมสยามนี่มีเฉพาะในปากพนังใช่ไหมส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อจะไม่ค่อยเห็นที่อื่นนะ
ใช่ค่ะ ที่นี่คือมันเป็นแหล่งกำเนิดของที่นี่เลยนะคะ
อ๋อร้านของพี่จอยก็คือจะอยู่ฝั่งขาเข้านคร
ใช่ค่ะ
เส้นปากพนังนครศรี
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขายอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวดูดูตัวอย่างหน่อย นี่ตัวอย่างผล
ทับทิมสยาม
มันจะเป็นสีแดงนะ
สีแดงค่ะ ก็คือทำเป็นแพ็คขายแล้วค่ะ
อ๋อ ครับปกติส้มโอบางทีสีขาวด้วยใช่ไหมคนละพันธุ์
สีขาวขาวน้ำผึ้งแต่ก็บางครั้งก็มีบ้างแต่นิดหน่อยค่ะส่วนมากก็จะเป็นทับทิมสยามซะมากกว่านะ
อืม อ๋อ นอกจากนั้นเคยอยากซื้อพวกน้ำส้มจากอะไรก็มีขายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ น้ำส้มจากก็ของที่นี่เลยจ้า
อ๋อ ครับ ปกตินี่คือเราจะเปิดขายทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ยกเว้นติดติดธุระอาจจะปิดนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็แวะแวะมากันได้เปิดกลางวันอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ จนถึงหกโมงเจ็ดโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อนี่ครับร้านคุณจอยนะครับส้มโอทับทิมสยาม
ค่ะ
หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหกใช่ไหม
ศูนย์แปดหกแล้วก็หกแปดสี่เจ็ดหกสี่สี่นะคะ
อ่าศูนย์แปดหกหกแปดสี่เจ็ดหกสี่สี่
ค่ะ
ใครจะมาซื้อปลีกหรือว่าซื้อส่งก็ได้ขายส่ง
ได้จ้ะได้จ้ะร้านนี้รับประกันความหวานเลยนะคะ
ได้หมด
อร่อยมาก
อ๋อครับถ้าเคยอยากซื้อแบบ แพ็คแล้วก็มีเหมือนกันแบบ
ใช่ค่ะเราเราก็บริการแพ็คสำหรับลูกค้าที่เดินทางอะค่ะ
แก่แก่เนื้อแล้วนะ อ๋อไว้กินระหว่างทางก็
ใช่ค่ะ
อ๋อซื้อได้
ค่ะ
โอเคขอบคุณพี่จอยมากครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ